อยากให้คนรุ่นใหม่ได้ศึกษาและเข้าใจเรื่องสัจจะหรือว่าความจริงครับ ชีวิตคือการศึกษาชีวิตคือการเรียนรู้ ศึกษาเรียนรู้ไปเพื่อใช้สอบครับ สอบในวิชาชีวิต สอบตอนไหน สอบตอนที่เราหมดลมหายใจ คือเอาไว้ใช้ตอนตุยนั่นเอง แล้วระหว่างที่เรายังไม่ตุยล่ะ เขาเรียกว่าการทำแบบฝึกหัดครับ ทีนี้จะสอบให้ผ่าน เราก็ต้องเข้าใจข้อสอบก่อน ข้อสอบคือความจริง ความจริงคือทุกบทบาทและทุกบทเรียนที่ได้รับจากธรรมชาติ เมื่อเรารับรู้ถึงความจริงได้ เราจะเข้าใจถึงกติกาของชีวิต ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรารักและผูกพันกับใครมากๆ เราก็ต้องเตรียมใจไว้ว่า วันหนึ่งเราต้องจากคนคนนั้นไป ของอะไรก็ตามที่เราหวงที่สุด วันหนึ่งจะมีคนมาครอบครองแทนเรา อะไรก็ตามที่เราคิดว่าเป็นของเรา วันหนึ่งก็จะกลายเป็นของคนอื่น เห็นไหมครับว่าโลกใบนี้หยิบยื่นอะไรมาให้เราก็ตาม สุดท้ายโลกใบนี้ก็จะเอาทุกอย่างจากเราไป ถ้าคนรุ่นใหม่ได้ศึกษาและเรียนรู้หลักธรรมนี้ เราก็จะเตรียมใจรับมือกับความเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่เราคาดเดาได้ และยอมรับในจุดจบของชีวิตได้เช่นเดียวกัน ช่วงที่อากาศแจ่มใสก็ให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ในขณะเดียวกันก็ให้รับรู้เลยว่าพายุอาจมาในสักวันหนึ่ง เราห้ามพายุไม่ได้ แต่ถ้าเรารู้ล่วงหน้า เราจะเตรียมตัวรับมือกับมันได้ครับ
เมื่อไม่รู้จะถามใคร
Ask Monks.